ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะก็ติดลิขสิทธิ์ไงก็ต้องเอาออกอยู่แล้ว รอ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  ทำงี้ได้ต้องกดข้ามมาก็อย่างนี้ละ ซึ่งมันโคตรแหลกเลยตรงบางอย่างไม่โหลดอะ โอ้โห โอ้โหจากโทรศัพท์ดีๆกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย โมคงจะไม่ติดลิขสิทธิ์อะนะเดินติดลิขสิทธิ์นี่ลบออกเลย <laughs> เฮ้ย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 ไม่ปลอดภัยอย่างแรงไม่ปลอดภัยอย่างแรง ลิขสิทธิ์เมื่อกี้เพลงลิขสิทธิ์ มั่นใจ100%ว่าเมื่อกี้เพลงลิขสิทธิ์ ไอโฟนไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์แล้วมั้ง นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเมียนอยู่เป็นหมื่นเลยอะทำอะไรดี จะไม่มีไอโฟนแล้วงั้นก็ ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์แล้วป่ะแต่ ขอโกโก้แล้วกัน ปกติที่บ้านก็ชอบกินโกโก้อยู่แล้ว อะไรที่มันกินกันเข้ากัน หยิบไม้กวาด มากวาดแล้วหนึ่ง เห็นแล้วรู้สึกแบบขัดใจขอกวาดแบบ งั้นเดี๋ยวตัดไปทำกวาดเสร็จ ตอนนี้กวาดเสร็จแล้วจะเลือกอาหารอะไรดี งั้นเอาไปร้านนี้แล้วกัน80 บาทเห็นราคาถูกดี โกโก้ นี่ในการกวาดครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไปตามหากบ อบอบ กว่าจะเคลียร์เกมมันรอบหนึ่ง ตอนนี้ได้เคลียร์เกมแล้วนะเพราะกินของทุกอย่างแล้วเนี่ย แล้วก็ตกปลาได้บัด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  เอาจริงนะทั้งห้องแบบ จุดพักร้อนมันมีแค่นี้นะ มันก็มีแค่นี้แหละ ใช่ มีแค่นี้ เดี๋ยวข้างหน้าอาจจะชวนเพื่อนมาเล่น Break in Story ถูก ใช่ Break in Story ถ้าเกิดมันไม่ติดลิขสิทธิ์นะ แล้วคุณก็จะเห็นภาคกีฬามันที่ สุดจะเฟี้ยวฟ้าวที่ ผมจะ คุณอาจจะเห็นผมกรีดร้องหลายรอบเลยแล้วกัน งั้นคลิปนี้พอแค่นี้ไปลงคลิปแล้วจ้า